เป็นไงอะ เป็นไงอะ เป็นไงติดไปอยู่งั้นแหละ จมหน้า ดื้อนัก อ่ะติดเยอะติดไปเลย อ่ะ อ่ะติด อ่ะ เอาไม่ออก อ่ะ เอา เอา เอาเฮ้ยทำยังไงอะ ฮะ ตายยัง เอาตายแล้ว เอาตาย หนูตายแล้วเหรอ โอ้ย อ่ะ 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 อยู่อย่างเงี้ยแหละ อ่ะ ถ่ายเงี้ยแหละ อยู่ท่าเนี้ยแหละ ไม่ต้องไปไหนแล้วท่าเนี้ยเลย ไอ้ท่านี้เลย ว้าว ว้าย ไม่หลุดอะไม่หลุดอะทำไงอะ เดือ เอาไงอะ โอ้ย โอ้ย ทำไงอะทำไงอะไม่หลุดอะ หมดฤทธิ์หมดเดช <laughs> ดุอีกต่างหาก เอ้าจะช่วยก็ดุอีก เอ้า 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 จะช่วยก็ดุอีก เอ้า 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 เอ้าทำไง เอา เอาแม่มาดู เอาแม่ช่วยได้ไหมอะ ลูกติดแล้วเนี่ย เอ้า แล้วช่วยกันยังไงอะ อ่ะ อ่ะ ช่วยได้ไหม อ่ะ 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 เอาแล้วช่วยแล้วก็มากัดแล้วจะช่วยได้ไหมอะ นะเออดุอีก ดุอีก ดุอยู่ท่าเนี้ยแหละ ดุอยู่ท่าเนี้ยดุปะ อ่ะ เอาชิเอาชิ ไปชิ ไปชิ อ่ะเล็บเกี่ยวติด ดุอีก มาช่วยกันยังไงอะดุอย่างเงี้ยเอา เอา อ่ะ เอาจะช่วยก็มาดูอีก อ่ะ มา ช่วยนี่ ติดอีกแม่